สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมา ชมสวนพริกแล้วก็มาเก็บพริกกันนะคะ อันนี้เป็น พริกขี้หนูของไทยนะคะ เราเอามาปลูกที่นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตนะคะกำลังออกดอกแล้วก็ออกลูกนะคะ เดี๋ยว เราจะไปเก็บกันนะคะ พอเราเก็บมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราก็ต้องมาเลือกอีกนะคะ เลือกเอาเม็ดเสียเนี่ยออกค่ะ บางเม็ดเนี่ยมันมีแมลงกินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกเศษใบพวกนี้เราเก็บออกให้หมดเลย นี่นะคะ คุณผู้ชมพริกเลือกแล้วนะคะ สวยๆเลยค่ะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม เราก็มาแพ็คใส่ถุงค่ะ ถุงละ1 กิโลนะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชม ใส่เกินไปถุงละ50 กรัมนะคะ แถมไปค่ะ1 กิโลกับ50 กรัมค่ะ พอหลังจากที่เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เก็บไว้ในนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวช่วยนะคะ ทำให้ผักของเราเนี่ยสดค่ะ อันนี้ก็คือตู้แช่ค่ะ เวลาที่ลูกค้าสั่งผักมาเนี่ยนะคะ เราก็จะจัดส่งให้ลูกค้า ส่งวันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับของพรุ่งนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บรักษาความเย็นเอาไว้นะคะ เพื่อที่ผักของเราเนี่ยจะได้สดนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาส่งของด้วยกันนะคะ นี่เป็นบริษัทขนส่งสินค้านะคะ และนี่ก็เป็นรถขนส่งสินค้าค่ะ นี่นะคะ และนี่ก็จะเป็นสินค้าที่จะเตรียมไปส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ